ผมธเนศสุขวัฒน์นะครับ
ค่ะ ตุ้มผุสชาโทณวณิกค่ะ ไปเลยกูรู
เพลงนี้ Tie a Yellow Ribbon นะครับ One two one two three.
I'm coming home and on my time. Now I got to know what is and isn't mine. If you receive my letter telling you I'll soon be free, then you know just what to do if you still want me. If you still want me. What tie a yellow ribbon round the old oak tree? It's been three long years. Do you still want me? If I don't see a ribbon round the oak tree, I'll stay on the bus, forget about us, put the blame on me. If I don't see a ribbon round the old, the oak tree. Bus driver, please look for me, 'cause I couldn't bear to see what I might see. I'm really still in prison, and my love to hold the key. A simple yellow ribbon's what I need to set me free. I wrote and told her, please. What tie a yellow ribbon round the oak tree? It's been three long years. Do you still want me? If I don't see a ribbon round the oak tree, I'll stay on the bus, forget about us, put the blame on me. If I don't see a ribbon round the old, the oak tree. Now the whole damn bus is cheering, and I can't believe I see a hundred yellow ribbons round the old, the oak tree.
Oak tree. Tie a ribbon round the oak tree. Tie a ribbon round the old oak tree.
เพลงสนุกสนุก <chuckles>
Tie a yellow ribbon round the old oak tree นะคะ เป็นเรื่องของสัญญา
ค่ะ
อืม
อืม
คือในเรื่องนี้เขาก็จะบอกว่าผู้ชายเขาไปติดคุก
อืม
<laughs> ไปติดคุกอยู่หลายปีทีเดียวนะคะ แล้วก็ไม่กล้าที่จะกลับบ้าน เพราะว่าถ้าเผื่อกลับบ้านแล้วพบว่าสาวที่เขาเขาคงเป็นภรรยานะอยู่ที่บ้านแบบไม่อยู่บ้านแล้วไม่รักเขาไปแล้วอะไรทำนองนั้น
ค่ะ อืม
โถพ่อคุณ
มาโถโถพ่อคุณประมาณอย่างนั้นจริงๆ เขาก็เลยบอกว่าถ้าเผื่อว่าเธอยังรักฉันอยู่นะก็ขอให้ไปผูกริบบิ้นเอาไว้ที่ต้นโอ๊กอืมที่อยู่หน้าบ้านประมาณอย่างนั้น แล้วเวลาที่รถบัสของเขาเนี่ยวิ่งผ่านถ้าเผื่อเขาเห็นริบบิ้นปั๊บเขาจะกระโดดลง แต่ถ้าเผื่อไม่เห็นฉันจะผ่านเลยไปเลย
ก็จะ ไปเลยไป
แล้วก็ไม่ไปเจอเธออีกประมาณอย่างนั้นนะคะ อันนี้มันเป็นเรื่องจริง
ที่ที่ดูน่ารักก็คือกองเชียร์ในรถเนี่ย <chuckles> เชียร์กันใหญ่เลย
ลุ้นกันหมด
ใช่ๆปรากฏทุกคนรู้เรื่องไง ก็เลยเชียร์กันประมาณอย่างนั้นนะคะ แล้วท้ายที่สุดก็คือว่าคนทั้งเมืองอะค่ะช่วยกันผูกริบบิ้นกันทุกต้นไม้เลย
อืม
อันนี้คือเรื่องจริงที่มันเกิดขึ้น แล้วเขาก็เอาเรื่องนี้มาทำเป็นเพลง
อืมน่ารักมาก
ซึ่งแบบน่ารักมากนะคะ ก็ความรักก็สมหวังไปว่างั้นเถอะนะ